เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ วันนี้ เราไม่ได้มาหัวร้อนกัน แค่เรามา ระเบิดแมปกันเอง อันนี้มีวงจรมันอยู่นะนะ เนี่ย คือเขาตั้งมาอยู่ผมไปดูมา โอ้โห โคตรเร็ว แล้วก็เราก็จะมาทำการระเบิดแมปนี้กันเลย นะฮะ อ้าว ออกไม่ได้ ส่วนไออันข้างบนเนี่ยมันระเบิดไม่ได้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบวงจร แล้วก็มีบาเรียด้วย คือชอบตรงที่มันเป็นแบบเนี้ย ดูนะ เนี่ย แล้วมันมีเพลงให้ด้วยเนี่ย โคตรดีเลย อ่ะ วันนี้เรามาระเบิดแบบกันนะฮะ ก็ อันนี้ผมไม่รู้มันเสกมายังไงนะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ เราจะมาระเบิดแมปด้วย การใช้ ที เอ็น ที อยู่ไหนไม่รู้ ปาพิมพ์เอาเองก็ง่ายกว่านะ เออก็ช่างมันเถอะได้มาแล้วนี่แล้วก็ทำการมาระเบิดแมปกันเลย นี่ ระเบิดแม่งทุกแมปเลย อ้าวชิป ชิปหายแล้ว มันไม่ระเบิด ทำไมไม่ระเบิดวะถ้าจะหมดพีทฟูนะ ผมว่างั้น ถ้ามันไม่ระเบิดก็ โอเคแม่งไม่ระเบิดไอ้เวนเอ้ย ทำไมไม่ระเบิดวะ ทำไมไม่ระเบิด ลองที่อื่นลองดูดิ เผื่อได้ มึงไม่ได้อะปกติโดนนี่ก็ต้องได้ดิวะ ไฟแช็กจุด มันไม่บล็อกแต่ไม่ระเบิด เนี่ยมัน เกิดอะไรขึ้นวะ เปลี่ยนแมป แมปต่อมานะคะก็จะเป็นแบบนี้ ที่เพิ่งลงคลิปไป นั่นเอง แม่งยังมี texture pack นี้ติดมาด้วยนะ ต่อมาเอา ที เอ็น ที มา แล้วก็เอาไฟแช็ก เอากดผิด แล้วก็จุด นี่ แล้วเราก็ระเบิด นี่หลุดแม่งหมดเลย โอ้โห อันนี้ลิฟต์ยังไม่พังนะ เออ แต่ว่าเละแน่ๆเลยว่ะ ดังนั้น ก็อย่าเพิ่งจุด นี่ เรามาระเบิดแบบที่เราสร้างไว้ กูระเบิดเพื่ออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ระเบิดทำไมวะ เออ อันนี้เป็น netherite ไม่ระเบิด แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบล็อกข้างบนไม่เป็นไรเลย เย่หาย เรียบร้อย แมปเราก็ได้พังเละตุ้มเป๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแมปที่เราก๊อปปี้ไว้ อ่า ท่านผู้ชม ผมได้ก๊อปปี้แมปนี้ไว้เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็มาระเบิดเล่น ว่า เหมือนจะเพิ่งหัวร้อนจากอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ อ่า คราวนี้มันยังไม่พอ ไปเอารถถังมาเพิ่มดีกว่า มาละ นี่ระเบิดไหม เอา นี่ เดี๋ยว RPG มาจากไหนก็ไม่รู้ ลูกหนึ่งเอา ยังไม่พอรถถัง โอ้โหมาจากไหนไม่รู้ ยิง เสียงนี่ดังๆเลย คำเตือนคลิปนี้มีเสียงดัง อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยก็ได้ นะ โอ้โอเค ยัง ทำไมยิงไม่ระเบิด ช่างมัน อ่ะ เอา RPG มา ยิงไปหนึ่งนัด ไม่ ยิงอีกนัดหนึ่ง อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะ อันแรกแม่งเสือกไม่ระเบิด โอ้ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะ ไว้มาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะฮะ อย่างหนึ่งก็คือลงคลิปทุกๆวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ แต่ว่าถ้าปิดเทอมแล้วก็น่าจะมาลงทุกวันเกือบทุกวันแหละ ยกเว้นวันขี้เกียจอะนะ <laughs> จบจริงละ